สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศรายการนายฮ้อยพาเลาะนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องหาเลาะเบิ่งควายงามอีกแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีแม่สวยๆ นะครับ พร้อมลูกชายสุดหล่อมาแบ่งปันพี่น้องเกษตรกรนะครับ ทักทายผู้ดูแลฟาร์มก่อน สวัสดีครับพ่อครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาผู้ใดน้อบัดนี้
มื้อนี้กะพ่อใหญ่หมานเจ้าเก่าแล้วครับ พ่อใหญ่หมานควายงามครับผม
มื้อนี้มีเปิดจักโตครับ
เปิดสองโตครับ แม่ลูกครับผม
แม่ลูก ตัวนี้เป็นแม่ลูก ลูกแรกบ่
ครับผม ลูกแรกครับ
โอ้ย ขาวจานพานพี่น้องครับ พุ้น คักขนาดเลยนะครับ เบิ่ง เบิ่งเด้อ ผมพาเบิ่งโกโก้ก่อน ให้เราหมุนมา ให้เราหมุนมา เออ พุ้น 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 เห็นบ่
หยุด หยุด ลูก หยุด หยุด
เบิ่ง เบิ่งหน้าเขา เบิ่งหน้าเขานะครับ เบิ่งหน้าเขา เอา เอา โอ้ย ลูกแรกแม่นบ่ครับ
ครับ ลูกแรกครับผม
โอ้โห นี่ ตอนนี้เราท้องบ่
ท้องครับผม
ท้องตัวใด
ท้องเจ้าคูณทรัพย์ครับผม
เจ้าคูณทรัพย์
แม่นครับ
โอ้ย ได้จักเดือนแล้วพ่อหมาน
ได้ 3 เดือนแล้วครับ
แสดงว่าผ่านแล้ว
ผ่านแล้วครับ ผ่านแล้วครับ
โอ้ย หน้าอกคอขาดตาแต้ม
ครับ
ต้นโตดี ลำโตดีนะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งเรื่อยๆ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งลักษณะเล่ารอบๆ นะครับ เบิ่ง พูดล่ะ พูดล่ะ โอ้โห
ห
างงามต้นโตดี ความสูง 136 ได้ประมาณเนาะ
ครับ 136 บวกครับผม
136 บวก
ครับผม
นะครับ ลูกแรกนะครับ ลูกแรก
หยุด หยุด หยุด
พุ้น เห็นบ่ พุ้น
หยุด หยุด ลูก หยุด
อันนี้แยกแต่แม่กับเปิดแม่นบ่
ครับผม แยกแต่แม่กับเปิดครับผม
เอาหันหน้าแล้วมาตรงๆ กันนะ หันหน้าแล้วมาตรงๆ เอา บาดนี้แม่ตอนนี้ท้องเจ้าพูนทรัพย์ได้ 3 เดือน
ครับผม
คันเปิดนี่เปิดจักบาทตาแม่
แต่แม่มัน 35 ครับผม
35,000
35,000 ครับผม
อุ้ย พี่น้องพอฟังขนาดเลยนะครับ เป็นตาซื้อเลี้ยง 30,000 กับ 5,000 โตเราเป็นควายเราเก่าบ่
ครับ เป็นควายเราเก่าครับผม ควายพื้นบ้านเฮาแต่เก่าครับผม
พู้นเลย เห็นบ่ พู้นน่ะ อาดหลาดเลยพี่น้องครับ ยาวนะครับ ต้นโตดี ลำโตดี เป็นควายลูกแรก หางยาวๆ พู้นล่ะ เห็นบ่
หางลามดีครับพี่น้อง
หางลาม ปาดโถ เอา 30,000
กับ 5,000 ครับผม
กับ 5,000 พี่น้องเฝ้าๆ ทักนะครับ สูง 136 ตอนนี้ประกันท้อง 3 เดือนแล้ว
ครับ
นะครับ เอามาเบิ่งลูกเราบาดนี้พี่น้องครับ มาเบิ่งลูกเรานะครับ น้องครับ มาเบิ่งตัวต่อไปบาดนี้ อันนี้ลูกชายแม่นบ่ครับ
แม่นครับ ลูกชายครับผม
โอ้ย พี่น้อง เบิ่ง
หยุด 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 หยุด
เบิ่ง เบิ่งลูกชาย ควายยังบ่ทันเป็นเสือก ควายฮ้องกระสนสะพายนะครับ พี่น้องครับ ป๊าด
หยุด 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 มาพี่มา มาพี่มา
ขาวจานผ่าน
พี่ลูกเลย
อย่าไปลูก อย่าไป อย่าไป อย่าไป
พี่เร็ว พี่เร็ว
อย่าไปลูก อย่าไปพูดล่ะ เอาหันอยู่ลูก หยุด หยุด โอ้โห ลูกตัวใดพ่อหมาน
ลูกเบิ้มจูเนียร์ครับผม
ลูกเบิ้มจูเนียร์นะครับ ปาด อ่างใหญ่หนาลึกลื่นตื้นเลยนะครับ พุ่น เบิ่งหน้าเขา
หน้าเขา
นี่เขาเอิ้นว่า
เขาเปิดดีครับผม
นี่เขาเอิ้นว่าพิมพ์เสีย
ครับผม
พิมพ์นิยม พุ่นล่ะ เบิ่งหน้าเขา อุ้ย
อ่อง
ข้อนี่ขาด
ข้อขาดเลยครับ ไงครับผม
ใหญ่ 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 คนหน่อยบ่จับพี่น้องครับ นี่ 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 เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเงาหาง ปาด เบิ่งไข่หำ
เบิ่งไข่ครับ ไข่ตรงครับผม
เบิ่งไข่ เบิ่งไข่พุ่นล่ะ โอ้โห ไข่ตรงเป๊ะเลย พุ่น เห็นบ่ พุ่น เงาหาง
อยู่ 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 อยู่
พุ่นเงาหาง ปาด ตาดหลังบักใหญ่
หยุด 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 หยุด
นี่
หยุด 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 หยุด
นี่ลูก นี่ นี่ โอ้โห เบิ่งท้าย บักนาวตัดอีหลีนะครับ พุ่น
หยุด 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 หยุด
คักบ่พี่น้องว่า
หยุด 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 หยุด
ปาด พุ่นล่ะ เห็นบ่
หยุด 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 หยุด
พุ่นล่ะ พุ่นล่ะ
หยุด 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 หยุด
โอ้โห
หยุด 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 ลูก หยุด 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 หยุด
เราบ่เคยได้จับ
ครับ มันบ่ค่อยได้
ปล่อย ย้อน ย้อนเราเลยครับ ย้อนให้เราย่างแบบตามสบาย เออ จับตาเสือก
มันคิดง่าย
จับตาเสือก
นี่ ถ้าจับตาเสือกมันง่าย
เบิ่ง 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 พี่น้องครับ ปาด พูดล่ะ ลูกเบิ้มจูเนียร์ เบิ่งขา
ลูกเบิ้มจูเนียร์ครับผม
เล็บงามงาม
เล็บงามครับผม
เล็บสักเล็บสั้นงาม
ครับ
นะครับ เล็บสักเล็บสั้นงาม
ครับ
คันเปิดเฉพาะตัวเรานี่เปิดบ่นี่
เปิดครับผม
เปิดหลายปานใดพ่อหมาน
เปิด 25 ครับผม 25,000 ครับผม
ป๊าด 20,000 กับ 5,000 พี่น้อง เอาเป็นพ่อพันธุ์ในคอก ไปจับสัตว์ในคอกนี่
ครับ
สุดยอดเลยนะครับ ลูกเบิ้มจูเนียร์
ครับ
พิมพ์นิยม เบิ่ง
พิมพ์นิยมครับผม
เบิ่งท้าย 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 เบิ่งเงาหาง ปาด <laughs> ปานหางแข่
ครับ ปานหางแข่ครับผม
อ้าว พี่น้องเป่าเฝ้า แต่ท้ายรายการผมจะใส่เบอร์พ่อหมานไว้ พี่น้องจะติดต่อสอบถามนะครับ เอาเบิดแล้วพ่อหมาน
ครับผม ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม พ่อหมานครับ ขอบคุณครับผม ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ